อีน้อยมึงมาหากูแต่เช้ามึงบัดมีหยังเรื่องหยัง
ข่อยฝันยาย
มึงฝันหยัง
ฝันฝันเห็นเต่ากับกบ
มึงฝันเห็นเต่ากับกบ
แมน
เต่ากับกบ
แมน
กบก็ต้องเป็นเก้า เต่าก็ต้องเป็นศูนย์อีน้อยเก้าศูนย์อีห่ามึง
ข่อยว่ามันบ่แมนเด้ยาย
มึงว่าว่าตัวใดซะนะ
ข่อยว่าเก้าสี่
เอามึงก็สิว่าเก้าสี่
เก้าสี่ตัวกบกับเก้าเต่ากับสี่มันมีสี่ขาแหม
หัวมันเด็ดสักอีนี่
อ้าวบ่นับ
เอาอีห่ามึงมันต้องเป็นเก้าศูนย์กบนั่นเก้าเต่านั่นศูนย์เพราะว่ากระดองมันมน
เอากับบ่นับกระดองแม่นับแค่ขามันขามันมีสี่
กูที่นับกระดองไหมอีนี่
ข่อยบ่นับแม่
มึงมาบอกกูหยัง
ข่อยบ่นับ
ว่าหนี
<laughs>